สวัสดีค่ะ อาจารย์แม่ยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูไพ่ ประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะ ก็ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามเพจ ใน Facebook ให้ด้วยนะIG ก็มีนะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ ก็ MakGypsy MAKGYPSY นะ สำหรับผู้ที่สนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อมาตาม LINE ID ที่ ขึ้นอยู่ข้างหน้านะ ต้องมีเครื่องหมาย at sign ข้างหน้านะคะ แล้วก็ถ้าท่านใด ต้องการเรียนดูไพ่ก็ติดต่อมาได้ที่เดียวกันนะคะ จะมีเปิดสอนทั้งกลุ่มเล็ก กลุ่มใหญ่หรือส่วนตัวนะ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ กดกระดิ่งให้หน่อย ก็ใน Facebook ใน IG ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะ ว่าเดือนมีนาเป็นยังไงขอโทษทีที่เดือนนี้มาช้าติดภารกิจหลายอย่าง โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะ ก็สำหรับผู้ที่เกิดเดือนมีนาเนี่ย ในสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมีนาเนี่ย ตอนนี้มันเป็นงานที่คุณต้องค่อนข้างใช้ความละเอียดทางความคิด ซึ่งตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วนะ คือเป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์ มีพรสวรรค์ สามารถทำงานแบบ เฉพาะทาง เช่นสมมุติคุณเป็นคนที่ทำพวก แอนิเมเตอร์ หรืออะไรพวก 3D อะไรเงี้ย หรือว่าทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะ งานฝีมืออะไรก็ได้นะ ก็คือคุณอะกำลัง เหมือนกับกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังปั้นโปรเจกต์หรือกำลังคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะ ซึ่งมันก็ ดูแล้วจะค่อนข้างเหมาะกับ ศักยภาพของคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความถนัดทางด้านนี้อยู่แล้ว แต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นที่เกี่ยวกับงานตัวนี้นะ ที่อาจจะแบบบัดเจ็ตน้อย หรือว่าช่วงนี้ถ้าเกิดคุณจะเอาเงินไปลงทุนคุณก็รู้สึกว่ามันติดขัดไปหมดเลย จะไปกู้ยืมก็อาจจะแบบลำบาก คือในกรณีอย่างเงี้ยถ้าจะไปกู้ยืมได้ก็ต้องแบบมีคนคอย คนที่ค้ำประกันให้เรา นะคะ ถึงจะสำเร็จได้นะ เพราะไม่งั้นดูแล้วเนี่ย การเงินตอนนี้ของคุณค่อนข้างไปยากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แล้ว ตอนนี้ถ้า ในตำแหน่งสหชาติเนี่ยคุณก็แบบค่อนข้างคิดเยอะในการแบบ ที่จะ ติดต่อหรือคุยหรือสอบถามกับใคร เพราะว่าแบบเราเหมือนกับไม่รู้ว่าคนนั้นคิดยังไงกับเรา หรือว่าเขามา ในลักษณะไหน นะ เพราะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดคุณจะ หาคนช่วยหรือหาใครที่เข้ามา support คุณหรือว่า พยายามจะสร้าง connection ใหม่ๆ อาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าใจคุณเองก็แบบ ไม่ได้ตอบรับกับคนใหม่มาเต็มที่นะคะ ทีนี้ในตำแหน่งพันธุเนี่ยนะ ก็บ่งบอกว่าคุณน่ะอาจจะมีช่วงคือ ในช่วงมีนาเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะกับคนใกล้ตัวหรือคนภายในบ้านคนในภายในครอบครัว นะคะ ซึ่ง อาจจะเป็น ญาติผู้หญิง หรือแบบเป็นแม่หรือเป็นอาจจะเป็นเจ้านายผู้หญิงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ที่แบบทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไม่ เหมือนแบบ ไม่ค่อยสบายตัวสบายใจเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ให้ระวังข้อขัดแย้งกันตรงนี้หน่อยก็จะดีมากเลยนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งปุตตะเนี่ย ด้วยความที่ตอนนี้คุณก็มีโปรเจกต์คิดใหม่ๆขึ้นมาหลายทางนะ คือ มันอาจจะมีมากกว่า1อย่าง ถ้าถามว่าดีไหมมันก็ดี แต่ถ้าถามว่า ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์แล้วเป็นยังไง คืออาจจะเป็นคนที่คุยกันเนี่ย ที่คุณยังอยู่ในช่วงลังเลอยู่ว่าแบบ คือดูแล้วท่าทางคุณน่าจะมีคนคุยมากกว่า1คนนะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบลังเลหรือคิดอยู่ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะ หรือถ้าไม่งั้นน่ะ ถ้าคุณไม่ได้แบบ มี หลายคนมันเป็นไปได้ว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยนะ เป็นคนอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่เก่งมีเสน่ห์ ค่อนข้างเนื้อหอมด้วยแหละ นะ แล้วเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะ ลองเช็คดีๆนะคะอันนี้นะคะ ทีนี้ ในตำแหน่งอริเนี่ย สิ่งที่คุณ คาดหวังไว้นะ ว่าแบบมันจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา หรือเช่นการลงทุนนี้น่าจะได้ผลกำไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นอาจจะต้องระวังนิดนึงนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ นี่ก็ อาจารย์เตือนให้ทำใจไว้ก่อน คือถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างที่คุณคิดก็ถือว่าโอเค ก็ได้สมหวังนะ แต่ถ้าเกิดเราเผื่อใจไว้ ตามที่อาจารย์ทำนายก็ถือว่าเราเผื่อใจไว้ก่อน ถ้ามันไม่ได้อย่างที่เราคิดจริงๆ มันจะได้แบบไม่ต้องเสียความรู้สึกมากนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่า ในตำแหน่งปัตตนิหรืออะไร ใหม่ๆที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของงานอะนะ ถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ย อยากจะบอกว่า มันอาจจะต้องมีการโปรโมท เนื้องานของคุณให้มากขึ้นเพื่อให้คนเป็นที่รู้จักกันนะ เพื่อให้คนยอมรับ คืออาจจะต้องแบบทุ่มโปรโมทรุนแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้แบบหลายๆอย่างมันค่อนข้างเงียบค่อนข้างสโลว์ไป แต่ถ้าแบบคุณบอกว่ามันไม่ใช่ มันเกี่ยวกับเรื่อง partner หุ้นส่วนเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ partner ทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างอึดอัด ค่อนข้างแบบ คุณเหมือนแบบอยากจะออกไปจากจุดเนี้ย ไม่โอเคกับจุดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องหาวิธีคุยกันสักหน่อยนะ ว่าแบบจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงดีนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งมรณะเนี่ยคุณอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับ เพื่อนหรือคนที่คุณ คุย อันนี้ จะไม่ใช่เรื่องทำนองชู้สาวหรือแฟนหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่า หมายถึงว่าคนที่คุณ เอาเป็นว่า มันก็ได้เนาะ จริงๆมันก็ได้อยู่แหละ นะ คืออาจจะเป็นเพื่อนก็ได้อะไรอย่างงี้ เอางี้ดีกว่านะ คืออาจจะต้องระวังหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานก็ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีแนวโน้มว่าอาจจะโดนแทงข้างหลัง นะ เพราะนั้นเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลา ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆพอสมควรนะคะ นะ กัมมะนะคะ คือด้วยความที่ อย่างที่บอกอ่ะ มันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเริ่มต้นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะนั้นมันอาจจะต้องแบบ เดินหน้าฝ่าฟันกับอุปสรรคตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณ คิดวางแผนให้ดีๆ ก่อนที่จะเดินหน้านะ เพราะว่ามันมีความซับซ้อนขั้นตอนของงานอยู่พอสมควรเลย นะ ก็อยากจะ ให้ ไตร่ตรองคิด ก่อนตัดสินใจที่จะเดินหน้านะ ลองวางงานให้แบบให้เห็นรูปแบบให้เห็นระบบที่ชัดเจนว่าคุณจะเดินงานนี้ยังไงก่อน แล้วค่อยตัดสินใจที่จะเดินต่อไปนะคะ ทีนี้ในส่วนของเรื่องโชคลาภเนี่ย อาจจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามา หรืออาจจะมีทุกขลาภบางอย่างนะ อาจารย์ไม่อยากทายอย่างนี้ เดี๋ยวบางคนจะใจเสีย ทุกขลาภมันจะอะไรหรออะไรเงี้ย ก็เช่น ทุกขลาภอาจจะแบบ เราอาจจะต้องเสียสิ่งหนึ่งเพื่อได้สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่า ได้มาหมดไปอย่างรวดเร็วนะ หรือว่าได้มาแต่ก็ไม่พอจ่าย คุณอาจจะได้มา 8,000 จริงๆแต่จริงๆคุณอาจจะต้องใช้ 10,000 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็ สำหรับคนที่ สนใจศาสตร์ตัวเลขทุกต้นเดือนและกลางเดือนเนี้ย ก็ อาจจะต้องระวังในการแทงนิดนึงนะ อย่าทุ่มทุนมาก เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอจบคำทำนายให้กับคนที่เกิดวันเสาร์แต่เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ